อ่ะ หัวข้อต่อตอนนี้เรารู้จัก Gale-Shapley Algorithm แล้วคือขั้นตอนในการทำเพื่อให้เกิด stable matching เนาะก็คือระบบจับคู่ที่ทุกคนไม่อยากจะเปลี่ยนจากคู่เดิมเพราะมันแย่ลงไอเดียนั้นนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้เบอร์หนึ่งเนาะมันขึ้นกับว่าความชอบหรือว่าเลือกใครเป็นหลักใครเป็นคนวิ่งตามนั้นนะครับ โอเค ก่อนหน้านี้ทุกอย่างเป็น strict preference เหมือน strictly increasing เข้าใจไหม strictly ก็คืออะไรครับ ทุกคนต้องหนึ่งสองสามสี่ตัดสินใจมาเลย ไม่ใช่แบบเออฉันชอบคนไหนก็ได้อย่างเนาะอันนี้เขาเลยถามว่าอาจจะเป็นไปได้ที่คุณไอเดียถึงเธออาจจะเป็นคนง่ายๆ เนาะชอบใครก็ได้หนึ่ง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 ชอบหมดเลย เออ มันไม่แย่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นไปได้ ดูนะครับ เช่นเขาก็เอาเหมือนเดิม ต้องมานั่งนิยามใหม่ว่าคำว่า stable คืออะไรถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดฉันชอบไม่ต่างกันฉันจะสลับไปสลับมาก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า stable ในความหมายถ้าคุณมี indifference คือชอบไม่ต่างกันนะครับ ก็คือ อืม ไม่สามารถหาคู่ที่ดีกว่าเดิมได้เข้าใจปะเออคำว่าดีกว่าเดิมนะครับ หมายถึงว่าถ้าจับเดิมมันก็ชอบค่าเท่ากันเนี้ย มันก็ไม่เปลี่ยนประมาณนั้นอ่ะเรามาลองดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างนี้หมายความว่าไง ผู้ชายผู้หญิง A จำได้เนาะชอบชาย C ก่อนเนาะ B เบอร์สอง A เบอร์สามไอเดียแบบนี้ไม่แตกต่างมาดูชาย B มั่ง คราวนี้มีของแปลกๆ ชาย B เป็นไงครับ ชอบ A กับ B เท่ากัน เห็นปะแต่ C มาเป็นอันดับรองจากสองคนแรกหรือคนแรกก็ได้ ใน A ใน A เป็นไงครับ ที่หนึ่งในดวงใจต้องหญิง A ใหญ่ ถูกปะแต่หลังจากนั้นเออ B กับ C ก็โอเค ไม่ต่างกันความหมายคืออย่างนี้ โอเคไหมครับ อ่า งั้นทำยังไงจำได้เองเนาะเขาบอกถ้าเราลองทำนี่ใช่ไหมใครครับ ให้ A B C อยู่เฉยๆสมมติ A กับ C วิ่งเข้าไปหา ถูกปะ A ก็จะวิ่งเข้าหาเบอร์ A C ก็จะวิ่งเข้าหาเบอร์ A ด้วย เพราะเป็นหนึ่งหนึ่ง B เป็นไงครับ อืม ฉันยังไงก็ได้เห็นปะมันเลยชี้ได้สองขาเห็นปะเหตุผลที่ B ชี้สองขาเนาะเหตุผลมาจากเพราะ B บอกว่า A ก็ได้ B ก็ดี โอเค เออ ประมาณนี้ B hesitate คือ B ก็ลังเลเข้าใจปะทำยังไงดี ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่จบ เขาก็เลยเปลี่ยนโครงสร้างจากไอ้เมื่อกี้ที่เป็นยังไงครับ indifference คือไม่แตกต่างเนาะ สร้างให้มันเป็น strictly ตัวอย่างนี้นะครับ ของเดิมคือทางขวา เห็นปะของใหม่คือทางซ้าย ความชอบผู้หญิงไม่ต่างจากเดิมเนาะ เพราะเขารู้เลยว่าหนึ่งสองสามคือใคร เรามาปรับความชอบผู้ชายออก เดิมมันเคยเป็นเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งแล้วมันชอบพอๆกัน ถูกปะไม่ต่างกัน โอเค เรามาเปลี่ยนเป็นหนึ่งสอง แล้วเราเลยผลักคนนี้เป็นเบอร์สาม เห็นไหมครับ make sense เนาะ ของที่หนึ่งกับสองดูตอนแรกชอบแบบเท่าเทียมกันนะครับ คุณมาปรับโครงสร้างใหม่เป็นหนึ่งสองจะสองหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวจะเห็นเราน่าจะมีคำถามว่าแล้วมันจะต่างกันไหมถูกปะเออ แต่สำคัญตรงสีฟ้านะ มันเป็นเบอร์รองจากสองคนแรกเนาะต้องผลักเป็นที่สามนะครับ ผลักมันลงเป็นที่สามเห็นไหมไอ้ข้างบนเหมือนกัน เป็นไง คนที่เคยชอบเท่าๆกัน เห็นปะคุณก็เปลี่ยนเป็นสองกับสามแทน ตอบได้ใช่ป่ะ question why did we write three ทำไมเขียนเลขสามสีฟ้าที่ผมบอกก็คือเหตุผลนั่นแหละเห็นปะคุณมาเป็นเบอร์รองจากสองคนหน้า เพราะนั้นคุณต้องถูกกดเป็นที่สามแล้วคุณก็เดาได้ว่าอะไรทำแบบเดิม เห็นไหมทำแบบเดิม เพราะนั้นโจทย์ก็จะเริ่มมากขึ้นเนาะจากตอนแรกเราทำอะไรได้ครับศูนย์ได้คืออะไรไม่เอาใครสักคนเลยถูกไหมศูนย์คือฉันไม่เอา ถ้าไม่ได้ฉันก็ไม่เอา คราวนี้เกิดชอบไม่ต่างกัน คุณก็กลับมาเป็น strict preference คือความชอบที่แบบต้องเรียงเลย ห้ามลังเลเห็นปะแล้วทำไปเรื่อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนเดิม โอเคไหมทำไป เออเขาก็ทำด้วยวิธีเดิมให้แบบ Gale-Shapley Algorithm ก็ไปลองดูเนาะสมมติได้แบบนี้ male courtship ก็คือให้ A B C เป็นผู้หญิงอยู่กับที่เนาะแล้วให้ผู้ชายไป propose สู่ขอเนาะวิ่งเข้ามาได้แบบนี้ เขาก็ถามว่าเราก็ต้องตอบเองเนาะ matching ตัวนี้ใน original มัน stable ไหมอ่ะเราก็ต้องเอามาดู ถูกปะว่าแล้วไอ้ที่เราเห็นน่ะ มัน stable ในระบบแรกเราไหมครับเอาลองสิผมเอามาวางไว้ข้างๆเนาะมาลองดู จริงไหม A จับ A A ใหญ่จับ C ให้มันลงที่วงนี้ ถูกไหมครับ B จับ B เนาะ C จับ A คือแบบนี้อ่ะคำถามเกิด คุณก็เช็คเนาะเรากำลังจะเช็คข้อความนี้นะ ใช่หรือไม่ อ่ะเริ่ม ถ้าดูในมุมมองผู้ชาย ถูกปะผู้ชายอยากย้ายมาตรงนี้ เพราะเขาจะได้เบอร์หนึ่งถูกไหมถูกไหมครับ ดีไหม ไม่เอา เพราะอะไรครับ ผู้หญิง A จะไม่ย้าย จะไม่เล่นด้วยจำได้ครับป่ะสมมติมุมมองสองมาหนึ่งผู้หญิง A จะไม่เล่นด้วย เพราะฉันได้ของที่แย่กว่าเดิม โอเคไหมโอเคเนาะเออ แต่คำถามเกิดตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ เรียกได้ไหมว่ามันได้ไหมครับอันสรุปเมื่อกี้เนาะถ้าย้ายมาดีขึ้นไม่เกิดเกิดไม่ได้เนาะในมุมมองผู้หญิงก็เหมือนกันนะ ถ้ามุมมองผู้หญิงสามอยากย้ายมาหนึ่งผู้ชาย B จะไม่เอาด้วยถูกปะเพราะมันแย่ลงจำได้ปะมุมมอง โอเค ในทำนองเดียวกันผู้ชายผู้หญิงจะย้ายมาเบอร์นี้ ชาย C ก็ไม่เล่นด้วย เพราะฉันได้เบอร์หนึ่งในใจแล้วเข้าใจได้ใช่ปะโอเคเนาะอันนี้อีกถ้าจะย้ายขึ้นเบอร์หนึ่งเออ น่าสนใจคำถาม เขาจะเล่นด้วยไหมถูกไหมถ้าการย้ายคู่มาตรงนี้ ผู้หญิง B ดีขึ้น ถูกปะผู้ชาย A เออฉันยังไงก็ได้ ถูกปะเพราะฉันสองกับสองข้อสรุป ก็เลยบอกว่า ไม่ เพราะคำอธิบายเข้าใจปะคำอธิบายของนิยาม stable ในความหมายนี้คือผู้ชาย A ก็จะไม่เล่นด้วยเพราะอะไร ฉันจะเหนื่อยทำไมในการย้าย ฉันชอบเธอสองคนไม่ต่างกันถูกไหมเพราะการย้ายระบบมันก็จะวุ่นวายถูกไหมถ้าคุณบอกเออฉันก็หยวนหยวนนะเพราะผู้ชาย A หยวนหยวนสองคนนี้ถือว่าฐานะเท่าเทียม เพราะนั้นฉันจะไม่เหนื่อยในการย้ายเขาให้ฉันมาแล้วก็โอเคถึงภาพออกเนาะเพราะนั้นถือว่าการจับคู่สีแดงนี้ stable แล้ว ทั้งในระบบที่สร้างใหม่และระบบเดิมที่เขาชอบไม่ต่างกันโอเคเนาะโอเคอ่ะนี่คือคำอธิบาย เพราะนั้นระบบนะครับก็จะ stable ใน original preference ด้วยก็คือในความชอบตารางความชอบของตั้งต้น โอเคแล้วด้วย โอเค อ่ะถามอีก ถูกปะแล้วถ้าเกิดคุณไม่เอาอย่างนั้นน่ะจำได้ครับว่าหนึ่งสองสองสามถ้าคุณสังเกตนี่ original เนาะเออ แต่เมื่อกี้คุณเห็นตรง A B ก็ได้สองหนึ่งหนึ่งสองมันต่างกัน เนี่ยหนึ่งสามสองเห็นปะหนึ่งสามสองคุณเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามถูกไหมที่ผมชี้ดูคือตรงนี้นะครับ มันเคยเป็นสองสองอยู่คำถามว่าเป็นสองสามกับสามสองจะต่างกันหรือไม่ ถูกไหมเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์เพิ่มเติม คุณก็เดาได้ว่า มันจะไม่ต่าง เออ เนี่ยทำไปเรื่อยๆ ยาวหน่อยอ่าได้ระบบ เป็นยังไง ได้ระบบเป็นไงครับ อ่าเช็ค เนาะ ได้ว่า A จับ C B จับ A ใช่ป่ะ C จับ B คำว่ามันได้อีกแบบหนึ่งถูกไหม มันได้อีกแบบหนึ่งเนาะ ไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ เช็ค อันนี้ stable ไหม stable ไหมก็เหมือนเดิมครับ คุณพยายามจะย้ายใช่ป่ะ สองย้ายมาหนึ่ง ไม่เอา หญิง A หญิง A ไม่เล่นด้วย โอเค หนึ่ง สองย้ายมาหนึ่งนี้ เป็นไง จริงแทบไม่ต้องเดาเลยครับ ไม่ต้องคิดเพราะอะไร ตอนนี้ทุกคน happy ด้วยเบอร์หนึ่งหมดแล้วใช่ป่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากจะเปลี่ยนอีกแล้ว ถูกไหมครับ เพราะผู้หญิงได้ผู้ชายในดวงใจหมดแล้ว ก็จบ คิดอย่างนั้นเลยก็ได้ เรา verify ให้แล้วเนาะ ถ้าเจออย่างนี้คุณต้องให้เหตุผลเลยว่า เพราะผู้หญิงทุกคนได้คู่ที่เป็นเบอร์หนึ่งที่ชอบแล้ว จะไม่มีใครอยากย้ายคู่อีก โอเคป่ะ เออ โอเค สรุป ถ้าคุณมีที่ indifference เนาะไม่แตกต่างนะครับ คุณก็ไปสร้างเป็น strict preference strict preference ก็คือไล่เบอร์หนึ่งสองสามอะไรพวกนี้ไปให้ครบ สุดท้ายของที่ได้จะ stable ในตัวตั้งต้นด้วย แต่ ผลลัพธ์นี่ไง แต่ผลลัพธ์อาจจะไป several อาจจะมี stable หลาย ๆ อันก็ได้ เข้าใจปะที่แตกต่างกัน ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปที่อันเดียวกัน โอเค ประมาณนี้ อืม ข้อความที่เขาอ้าง พิสูจน์ก็ค่อยไปว่าเนาะ ก็คือเอาง่าย ๆ เลยว่า ไอ้ที่คุณถ้าผมมีระบบที่ถ้าในข้อสอบมีออกมาปุ๊บอันที่เป็นอะไรครับ indifference เพราะหน้าที่คุณคุณก็ต้องไปทำอะไร สร้างขึ้นมาเอง revise ใหม่ให้เป็น หนึ่งสองสามรันไปเรื่อยๆ ไม่มีคนที่ลังเลใจเนาะผลลัพธ์ที่ได้ที่คุณแก้ออกมาจะตรงกับ มันจะสอดคล้องกับระบบเริ่มต้นด้วย แค่นี้แหละ นะถ้าทำใครทำระบบแรกมั่งเช่น ตอนนี้ปัญหาคือผู้ชายเนาะ ผู้ชายหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ป่ะ ผมก็ทำอะไรเลยก็ได้ครับ จะแก้ถ้าทำแบบอัลกอริทึมเดิม คุณก็ revise ใหม่เป็น หนึ่งสองสาม ก็ได้เนาะแล้วก็หาออกมา โอเคปะสมมุติสมมุติเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้าง เช่น เท่า A B C ไว้เหมือนเดิม ขั้นแรกให้ผู้ชายวิ่งไปหา ผู้ชายคนแรกจะวิ่งไปหา C ถูกปะผู้หญิงผู้ชาย B C โอเค ไปเช็คที่ผู้หญิง A เป็นไงครับ reject C ถูกไหม เพราะนั้นวิ่งต่อผู้ชาย C ก็ไปหาเบอร์สองก็คือ B จบ เพราะฉะนั้นระบบแรกที่ เป็นคำตอบคือให้ A จับคู่ B เล็ก B จับคู่ C และ C ใหญ่จับคู่ A นี่คือแบบแรก Find a stable matching system ตัวนี้เนาะก็หามาได้แล้วสองครั้งหลุดถูกไหมแล้วก็มีเขาเคลมการันตีแล้วว่าไม่ว่าเราจะตั้งไอแนวนี้มั่วยังไงก็ได้ถูกปะมันจะทำให้ไม่แตกต่างกันกับในระบบที่ revise แล้วก็ใช่ไหมปรับปรุงแล้วกับระบบเดิม มันจะได้คำตอบนั้นจะยังใช้ได้อยู่ต่อ โอเคอ่าใครคิดแบบอื่นอีกบ้าง ถ้าเราตั้งอีกแบบหนึ่งเนาะเราจะได้สมมติถ้าเขาทำถูก เราก็ไปเช็คเลยครับ ว่าในระบบนี้จริงไหมไหนเช็ค A ใหญ่ไปกับ C เล็ก B ใหญ่ B C A ความหมายคือวงตามนี้ ถูกไหมก็แน่นอนครับ อันนี้ stable แน่ๆ เพราะอะไร เพราะทุกคนผู้ชายได้เบอร์หนึ่งในใจหมด ถูกปะไม่มีใครอยากเปลี่ยนคู่แน่ๆ แม้ว่าผู้หญิงจะได้ของที่แย่ที่สุด เพราะอย่างที่บอกคำว่า stable matching คือไม่มีใครอยากเปลี่ยน แต่ไม่ได้บอกทุกคนจะ happy กับได้เบอร์ที่ตัวต้องการนะ โอเคเนาะโอเค เรียบร้อย พอเข้าใจเนาะทำได้สองอย่างคราวนี้ผมอาจจะเป็นข้อตอบข้อ A ก็ได้ แล้วข้อ B เขาบอก find another ผมว่ามีให้เขาอีกอันหนึ่งก็จบ แต่ถ้าคุณทำตัวนี้มาก่อน ก็ตัวนี้ไปตอบในข้อ A เข้าใจไหมแล้วคุณก็ไปหาอีกวิธีหนึ่งมาตอบในข้อ B แทน แค่นั้นแหละ หรือใครจะเดาหมดแล้วมีทั้งหมดหกวิธีอ่ะ คุณก็ไปนั่งเลย อันไหนมัน stable จับนั้นมาตอบเลยก็ได้ เยอะแยะโอเคไหมโอเค แต่ถ้าบอกให้ใช้อัลกอริทึมคุณต้องทำอัลกอริทึมออกมานะ โอเคนะครับ โอเค อ่ะ พอ